ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเขายายเที่ยง วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันที่เขายายเที่ยงนะครับ เราไม่ได้ไปแคมปิ้ง มา6 เดือนแล้ว วันนี้ถือโอกาส ขึ้นเขา ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไร่วาสนาวิวนะครับ ก็เพิ่งมาถึงตอนประมาณสัก6 โมงกว่าๆตอนนี้ฝั่งโน้นฟ้าแลบแป๊บแล้ว มาถึงสถานที่ก็ไม่มีเจ้าของอยู่เลยนะครับ ก็เลย ถือวิสาสะมาจอดก่อนเลยเพราะว่า ไม่ย้ายไปไหนแล้วครับ คืนนี้คงจะ พักแรมที่นี่เลย พอมาก็ค่ำละ ไม่รู้ว่าเจ้าของไปไหน โทรไปแล้วก็ ไม่มีคนรับ เหมาลานครับ ไม่มีคนสักคนเลย ไร่วาสนาเนี่ยก็จะติดอยู่ข้างๆดีโอโซนนะครับ อยู่ติดกัน คืนนี้ดูแล้วฝนน่าจะตก เดี๋ยวจะเตรียมของแล้วก็คงจะทำอะไรกินแล้ว หิวมาก วันนี้มาคนเดียว 6 เดือนแล้วที่ไม่ได้ออกมาแคมปิ้ง วันนี้ มีเวลา ก็เลย จัดสักหน่อย เดี๋ยวขอไปจัดของก่อนนะครับ Saving Private Ryan เหมือนกำลังบอมระเบิดลงเลยนะครับ ดูดิ ไฟโคตรสวยเลย ปุ้ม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  ชีส ตอนนี้เริ่มมีลมโชยเข้ามาโชยเข้ามา แต่ฝน ไม่มีท่าว่าจะตก แต่มีแต่ฟ้าแลบแป๊บ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก3 ทุ่มกว่าๆนะครับ เจ้าของก็ยังไม่กลับมา งงเหมือนกันว่าเจ้าของ ลานไปไหน เดี๋ยวเราก็คงจะนั่งชิลกันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะสงบ เงียบไม่มีผู้คนเลยนะครับ ไม่มีคนเลยตรงนี้ วันนี้ไม่มีคนเลยแม้กระทั่งเจ้าของลานกางเต็นท์ก็ ไม่อยู่ เอางี้ดีกว่า ผมก็เลยต้องถือวิสาสะ ขอเข้ามา นอนแล้วเพราะว่า ไปหาที่อื่นคงไม่มีเวลาไปแล้วเพราะว่ามาถึงนี่ก็ ค่อนข้างที่จะ6 โมงละ6 โมงกว่าแล้วผมมาถึงมันก็มืดแล้วล่ะเริ่มมืดละ ถ้าพรุ่งนี้เจ้าของมาก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้เอาให้มีที่นอนก่อน ฟ้าแลบแป๊บแป๊บแป๊บ แต่ก็ไม่ยอมตก เนื้อย่างครับเนื้อย่าง เนื้อย่าง กับเบียร์เย็นๆ คืนนี้ดูแล้ว จะตกไหม แลบไม่เลิก ผมอยากเห็น UFO ครับ คืนนี้จะมีให้ผมดูไหม ครั้งที่แล้วผมไป ไล่ฝนเทียม ไปครั้งแรกด้วย อันนี้คือจะเล่าให้ฟังผมไม่เคยบอกใครนะ มันก็เป็นเรื่องที่ แปลก เพราะเราไปอยู่ในหุบเขาที่มันซับซ้อนกัน ค่อนข้างจะลึก สำหรับ ไร่ฝนเทียม ก็เป็นครั้งแรกที่ไปนอนเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีใคร เหมือนกัน ไม่มีใครเลย ไม่มีคนมากางเต็นท์ มีแค่ผมคนเดียว แล้วก็เจ้าของสถานที่ แต่ว่าเราอยู่ห่างกัน ก็คือช่วงประมาณสักตีสามตีสี่ แต่ก่อนนอนเนี่ย ผมได้บอกกล่าวไปว่า คือนึกในใจเนี่ยว่า ขอให้ผมได้เจอ UFO หรือเอเลี่ยน ประมาณ คือเราใช้ จิตสื่อนะ นั่นแหละก็ช่วงเวลาประมาณตีสามตีสี่ รู้สึกตัว ขยับไม่ได้ แต่ไม่ใช่อาการผีอำนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเคยโดนผีอำ กับ อาการตรงเนี้ยมันต่างกัน ซึ่ง อาการตรงเนี้ยมันขยับตัวไม่ได้ แต่มันไม่อึดอัด แต่รู้สึกตัวว่ามันหันซ้ายหันขวา ไม่ได้ ได้แค่เหล่ตาซ้ายขวา ซึ่งเราเหล่ไปแล้วเราเห็น คนตัวเขียวก็คือเหมือนที่เราดูในหนังเรื่องเอเลี่ยน ตัวเขียวอ่อนๆ ตาโตๆ แล้วก็เป็นการพูดคุยสนทนากัน ซ้ายขวา ที่ผมนอนอยู่ชั้น2ของรถบ้านนะ คือเราเหลือบไปเห็น เพราะว่าชั้นบนเนี่ยมันจะเป็นตะแกรง ที่มองเห็นซ้ายขวาได้ ก็เหลือบมองไปเห็น แล้วก็ได้ยินว่าเขาคุยกันแต่ เป็นภาษาที่เราไม่คุ้นเคย เป็นภาษาที่แปลก ผมอยู่ ตรงนั้นแล้วก็โดนแบบนั้นอยู่ประมาณ2รอบ เหมือนเขาคุย อะไรกันแล้วเขาก็มองเรา เหมือนคุยข้ามหัวเราอะซ้ายขวา เป็นอยู่อย่างนั้นนะ2รอบ แล้วผมก็หลับไป ตื่นมาอีกทีก็ช่วงประมาณตีห้า ตีห้าก็ตื่นขึ้นมาก็ เรามองไปไกลๆ ระหว่างภูเขาที่มันซับซ้อนกัน ซึ่งตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนเนี่ย มันไม่มีไฟถนน ซึ่งมันก็แปลก อันนี้ก็คือบริเวณที่เราอยู่ ชั้นล่างนะครับ ของไร่วาสนา ในส่วนของด้านข้างของไร่วาสนาเนี่ยก็จะเป็นดีโอโซนนะครับ ก็จะเป็นการจัดแนวประมาณญี่ปุ่น แต่เหมือนว่าช่วงที่เรามาเนี่ย เหมือนเขาจะปิดปรับปรุง ก็เลยไม่มี ใครมาแคมปิ้งนะครับ ก็มีผมเนี่ยหลุดมา เมื่อคืนก็ได้เจอเจ้าของ กลับมาช่วงประมาณ 2-3 ทุ่ม ก็มานอนเป็นเพื่อน และตอนเช้าเขาก็ออกไปนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะเดินทางลงแล้ว เมื่อคืนฝนไม่ตก ฟ้าแลบอย่างเดียวเลย จุดนี้ก็จะเป็น วิวด้านหน้า วิวด้านหน้าก็ จะคล้ายๆกันหมด ไม่ว่าจะสูงหรือต่ำ ตอนนี้ก็มาแวะถ่ายรูปที่มัสยิดดารุนอามีนนะฮะ ก็เป็น สุเหร่าที่สวยงาม